จูจูสวัสดีพี่ๆ แล้วก็น้องๆเด็กกระปุกทั้งหลายนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการลง mod ลง mod ลงยังไงนะครับ มาดูกันเลย อย่างแรกครับเป็น mod แบบปกตินะครับ ก็คือเป็น mod แบบไม่สำเร็จรูปครับ เราต้องมาลงมาใส่ไฟล์อะไรเองครับ เรามาดู mod อันแรกครับ เป็น mod กัน mod นั่นเองเนาะ โดยอย่างแรกเนี่ยก็แตกไฟล์นี้ก่อน แตกเสร็จปุ๊บเนี่ยรอสักครู่นะครับ ต้องใช้เวลาแล้ว ต้องแตกในไดซีนะครับจำไว้ไดซี จากนั้นเนี่ยก็คลิก แล้วก็จะเป็น ลองทดสอบก่อนว่ามันเล่นได้ไหมเออเล่นได้เออปิดก่อน จากนั้นเนี่ยนะครับ แยกแท็บออกมา2แท็บก็ดีเนาะ ปุ๊บมันเป็นอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวย่อให้ดู อย่างนี้นะครับ ก็มันก็จะมี ไฟล์ต่างๆนะครับ คือบางคนเนี่ยครับถ้าเขาใจดีเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยนะให้ใส่ลงในนี้ในนี้ในนี้เนาะนะครับ แล้วก็เราก็ไปดูกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ .png นู่น นี่นะครับ มันเป็นจำไว้นะ มันอยู่ในโหมด asset ก็ไปที่ image นะครับ .png จำไว้ว่าเป็นไฟล์รูปภาพมันจะอยู่ในของ image เนี่ยยัดในนี้เลย จากนั้นเนี่ย replace the file in the destination นะครับ เมื่อ replace เสร็จแล้วนะครับ ย้อนกลับมาเนาะก็จะมีเพลง อันนี้เนี่ยแน่นอนครับอยู่ใน music อยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องคลิกเข้ามาก็ได้ คือที่ผมแนะนำให้คลิกเข้ามาเพราะว่ามันค้าง ในอยู่ music นะครับ โดย music เนี่ยจะเป็น ogg ไฟล์ดูชื่อไฟล์ก็ได้ ถ้ารู้ได้ไงว่าถูกไม่ถูกเนี่ย เราลองเอาไปใส่ในเนี้ย แล้วถ้ามันขึ้นว่า replace the file in the destination เนี่ยว่าคุณใส่ในโฟลเดอร์นั้นถูกแล้ว ถ้าไม่ขึ้นเนี่ย คุณใส่ผิดแน่นอน เวลามันจะเอาไฟล์ไปแทนที่เนี่ย จะค่อนข้างนานนิดนึง ถ้าไฟล์ในนั้นเนี่ยมีเยอะนะครับ ต้องเข้าใจด้วย ผมอุตส่าห์พยายามแบบอธิบายแบบละเอียดแล้วนะครับ วิธีเนี้ยมันใช้เวลานาน อาจจะข้ามไปบ้าง ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วเนาะ เป็นที่เรียบร้อย เราย้อนกลับไปดูนะมันเหลือไอ้นี่เนาะ Miss Note นะครับ ซึ่งไฟล์นี้อยู่ในไหน ถ้าเราไม่รู้เนี่ยลองเสี่ยงไว้ก่อน แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ใน sound กับ music เนี่ยแตกต่างกันนะครับ sound เนี่ยเราจะเป็นเพลงพื้นหลังเนาะ ส่วน music เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าน่าเป็นเกี่ยวกับโน้ตที่มันขึ้นมาหรือเปล่าเนาะนะครับ แล้วก็ replace เสร็จแล้วเนาะนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าพี่ทำถูกหรือเปล่า เข้าแล้วกัน พอเข้าเสร็จปุ๊บนะครับ ต้องรอสักครู่ คลิปนี้ควรดูให้จบ ย้ำควรดูให้จบ อุตส่าห์ทำให้แล้ว นะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ Story Mode ขออภัยครับ อันนี้นะครับมันใส่ไปในไฟล์ fetch นะครับ เราจะได้ยินเสียงแบบคนยิงกันอะตุ้มตุ้มตั้มตั้มไปดูดิ ใช่หรือเปล่า นี่ไงครับ เป็นไงหมดก็ได้แล้วเนาะนะครับ เป็นไง นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบครับ ต้องรอดูกันอีกวิธีนึงครับ วิธีนี้ครับง่ายมากครับ ไม่ถึง1นาที ไม่ถึง10วิ วิธีนี้เนี่ยนะครับ เป็นวิธีลับมากเลยครับ เป็นสำหรับช่อง Bubiน้อยเท่านั้นนะครับ คนที่รับชมช่องนี้ครับก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไม่งั้นผม <laughs> อาจจะไม่ได้ทำคลิปอีกนะครับ เนื่องจากว่าห่อเหี่ยวใจครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ แล้วก็จะมีคำว่า community แล้วก็จะมีนี้ if you want to use FNF mod without downloading click here แล้วใครที่โหลดไม่เป็นนะครับ ก็คือ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ ก็นี่มี mod ให้เลือกอยากเล่น mod อะไรเนาะ แต่ที่วิธีลงแบบนั้นเนี่ยก็คือกรณีที่ไม่มี mod ที่อยากเล่นนะครับไม่มีทีนี้เบื่อแล้วเล่นหมดแล้วก็ใช้วิธีลงอีกแบบหนึ่ง เราดูกันก่อนเดี๋ยวหาว่าผมแบบ พี่โม้เหม็นเปล่าแม่งมั่ว จริงหรือเปล่าอาจจะเอาชื่อมาใส่เล่นๆเดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวก็รู้ หาเรื่องอ่ะ เจอดีแน่ ผมเนี่ยระดับไหนแล้ว เฮ้ยมาไปเด้เว้ย ก็ออกมาดูกันเลย เจียวเจียวเยี่ย นี่ไงเป็นไงมีมิกุแล้วเห็นไหมเล่น easy ดีกว่า เดี๋ยวมันอาจจะขึ้นแค่รูปกราฟิกก็ได้แอนิเมชันอาจจะนี่เป็นไง ของจริงไหมนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้พอละ ก็ง่ายๆมี2วิธีก็คือวิธีแรกก็คือต้อง ลงทุนหน่อยต้องหัดดูให้จบหน่อยใช้เวลานานแต่อีวิธีนี้ก็คือเน็ตอย่างเดียวรอโหลดคลิกลิงก์ลิงก์ลิงก์ไปอย่างเดียวนะครับ ก็มีทั้ง2วิธีเนาะเลือกใช้กันเอาตามความสะดวกแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย